วันนี้จะมาเดินตลาดนัดดอนหวาย วันที่ หกธันวาคมหกหกครับ ก่อนเดินเข้าตลาดครับ เราก็เดินผ่านเขตวัดก่อนครับ ใครจะทำบุญก็เอาเลย ถ้าสะดวกมาวันธรรมดานะ ก็จะง่ายนะ ที่ทั้งที่จอดรถแล้วก็เดินก็ง่ายครับ ซื้อของง่ายไม่ต้องเบียดกับคนอื่น สถานที่ทางวัดก็จัดได้อย่างร่มรื่นนะครับ โซนวัดแล้วก็โซนตลาดก็จะแยกกัน ในโซนตลาดครับก็มีของขายหลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้สับปะรดกวน มะม่วงกวนจ้า ข้าวเหนียวมะม่วงครับ ลูกตาลลอยแก้วครับ แล้วก็สละลอยแก้ว พวกอาหารข้าวต้มครับ หัวไชโป๊น้ำพริกหลากหลายสไตล์จ้า หัวไชโป๊จ้า บรรดาของแห้งต่างๆครับ แล้วก็เอาไว้ต้มน้ำนะ ลูกพลับ ทุเรียนก็ยังมีนะ เดือนธันวาก็ยังมีทุเรียน น้ำตาลโตนดครับ ของหัตถกรรมครับ ของพวกขาหมูทอด ปลาทอด ส้มโอหลากหลายพันธุ์ครับ ขนมไทยทันใหม่ๆครับ ของดองครับ ปลาสลิด ขนมหวานนะครับ โดยเฉพาะขนมตาลร้านดังครับ เนี่ยป้าไข่นะ ก๋วยจั๊บนายตือครับ หอยจ้อ เป็ดพะโล้นายหนับครับ เป็ดพะโล้นายหนับเจ้าดังครับ วันนี้ก็เราก็จะมานั่งแพอาหารนะครับ ของร้านนายหนับครับ แนะนำมาวันธรรมดาครับ คนก็จะไม่เยอะ เราก็จะไม่ต้องแย่งเบียดเสียดกับใครครับ เนี่ยแหละครับ เดี๋ยวก็จะแวะทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ ถ้าร้านนายหนับเนี่ยก็จะมีแต่ก๋วยเตี๋ยวนะ เมนูตามนี้นะ แต่ถ้าเกิดแพอื่นก็อาจจะมีอาหารหลากหลายนะครับ มีทั้งก๋วยเตี๋ยวมีพวกอาหารตามสั่งนะ ก็เลือกดูตามที่ ตัวเองชอบเลยครับ ลากันด้วยบรรยากาศริมน้ำครับ ให้ก็จะมีเรือสำหรับเรืออาหารนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะซื้อข้าวซื้อของแล้วก็ลงเรือแล้วก็ล่องเรือไปพร้อมกับทานอาหารที่เราซื้อไปก็มีบริการนะครับ ปิดท้ายคลิปนี้ครับด้วยก๋วยเตี๋ยวเป็ดไปหนับครับ มีทั้งแบบน้ำและก็แบบแห้ง ซึ่งล้วนแต่น่ากินไม่ไหวแล้ว ขอตัวไปกินก่อนจ้า